อันแม่ปลูกจักเดือนแล้วนี่พลู
พลูนี่สองเดือนแล้ว
สองเดือน
เก็บขายสามรอบแล้ว
ปลูกยากบ่แม่พลู
บ่ บ่ยาก
ลงหลุมแบบใดนี่
ลงหลุมก็ขุดรอบรอบแล้วก็เอาปูนขาว
อืม
รอง แล้วก็เอาไอ้ขี้งัว
อืม
รอง แล้วก็เอาพันธุ์พลูลงเลย แล้วก็กลบ
ตอนนี้อยู่โลจักบาทตอนนี้พลู
โลละหกสิบบาท
เดือนหนึ่งเก็บขายจักรอบนี่
เดือนหนึ่งถ้าพลูได้หนึ่งปีจะ อือ สามรอบ
สามรอบต่อเดือน
ต่อเดือน จ้า
โอ้ โลละหกสิบบาทว่าติตอนนี้
โลละหกสิบบาท อันนี้ก็พลูเพิ่งลงได้สองอาทิตย์
อืม อืม สองอาทิตย์ก็งามอยู่
สองอาทิตย์
อืม
หนึ่ง
ได้แพงสุดโลจักบาท
แพงสุดก็โลแปดสิบ
อืม ปลูกง่ายบ่
ปลูกง่ายอยู่ นี่ก็ไอ้ได้เดือนก็หนึ่งก็สิเก็บแล้วนี่
อืม
ได้เดือนหนึ่งก็เก็บเก็บ
อันนี้ก็เก็บได้แล้วแม่นบ่นี่
เก็บได้แล้วถ้ามันใบใดมันได้มันก็เก็บได้อยู่
อืม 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 อันนี้ยังบ่ถึงเดือนว่าติ
สองอาทิตย์
โอ้ สองอาทิตย์ได้เก็บขายแล้ว
เก็บขายเป็นบางใบ
อืม อันถ้า ถ้ามีหลายหลายก็เก็บขายได้ซุมื้อแม่นบ่นี่
เก็บขายได้ทุกมื้อถ้ามันนั่นงาม
อ๋อ มีพันธุ์ขายบ่
มีอยู่จ้า
ติ บอกวิธีปลูกนำแม่นบ่ ไผมาซื้อพันธุ์อยู่นี่
บอกวิธีปลูก เทื่อละสี่สิบบาท พันธุ์พลู
งามอยู่ สองอาทิตย์ นี่เด้อจ้าสวนพลู ผู้ใดอยู่บ้านซื่อซื่ออยากมีรายได้ปลูกพลูขาย บ่มีพันธุ์ก็มาถามซื้อได้ อันสิเก็บอีกมื้อใดนี่
เก็บอีกวันพฤหัสหน้า
ติ โอ้
เก็บทุกวันพฤหัส
ปลูก อืม ปลูกพลูอย่างเดียวก็สามารถ อั่น มีรายได้ใช้จ่ายในครอบครัวแม่นบ่แม่
จ้า พอได้ซื้อไอ้
พอได้กินได้ใช้เนาะ
กับข้าว ซื้อน้ำปลา
อืม
ผงชูรส ถ้าพลูหนึ่งปีขึ้นไปก็เก็บได้เดือนหนึ่งก็สามรอบสี่รอบ
เออ รอบละหลายบาทอยู่เดะเนาะ
ค่ะงามค่ะพลูงาม
อืม คันมีหลายก็ส่งหลาย ส่งได้ซุมื้อพร้อมแม่นบ่
ส่งได้ทุกมื้อ
คันมีพลู โอ้ ว่าแต่มีพลูขายรับบ่อั้น
ว่าแต่มีพลูเก็บมีพลูขาย
อืม รับบ่อั้นแม่นบ่แม่
รับบ่อั้น
โอเค คันไผมาซื้อพลูก็สิ ซื้อเบี้ยพลูก็แม่ก็สิแนะนำ อั่น วิธีการปลูกนำแม่นบ่แม่
จ้า แนะนำปลูก
โอ้ แล้วถ้าบ่มีหม้องส่งเอามาส่งกับแม่ได้บ่
ส่งได้
โอ้ รับตลอดบ่อั้น
รับตลอด มีพันธุ์ขายพร้อม
โอ้ โอเค ไผอยากมาเบิ่งวิธีการปลูกก็มาได้แม่ก็แนะนำได้เนาะ
แนะนำได้
อืม โอ้ เข้าท่าอยู่เดะนี่ พลูนี่เขาเอาไปเฮ็ดหยังแม่ ที่เขารับเนี่ย
ไปเฮ็ดยา
ไปเฮ็ดยา
เข้ายาแล้วก็ไปขายให้ผู้เฒ่าเคี้ยวหมาก เข้าโรงงาน
อืม อ๋อ นึกว่าแต่เขาเอาเคี้ยวอย่างเดียวบ่แม่นตั่วหนิ
บ่ ส่ง ส่งเมืองนอก ส่งจีน
นี่โอ้ สมพอเขารับบ่อั้นล่ะเนาะ
รับบ่อั้น รับทุกมื้อว่าแต่มีพลูขาย
อืม อ๋อ อ้าว ผู้ใดสนใจอยากปลูกอยู่บ้าน
มียาขายนำเด้อจ้า
ยาบำรุงรักษาบ่
ยาบำรุงรักษาฉีดพลูมี
อืม ปลูกง่าย มีรายได้ผู้เฒ่าผู้แก่ปลูก เก็บขายม่องม่องแม่งแม่งอยู่บ้าน เนาะ ก็มีรายได้
ปลูกข้างบ้านข้างเรือนได้เบิด
อืม ปลูกบ่ยาก พอได้มีค่ากับข้าวกับน้ำขายได้ ซุมื้อก็ขายได้ว่าแต่มี ว่าแต่มีใบแม่นบ่แม่
จ้า ว่าแต่มีใบขายเขารับซื้อทุกมื้อ
อืม โอ้ มันได้ดีกว่า อั่น ไปเฮ็ดงานโรงงานพู้นตั่วหนิแม่นบ่
ถ้าผู้ขยันก็ได้อีหลี
อืม เป็นตาปลูกอยู่ซั้นน่ะ เดี๋ยวรอบหน้านี้ เดี๋ยวแม่เก็บขายเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก
รอบหน้าพู้นล่ะประมาณวันพฤหัสหน้า
อืม มัน อั่น
เก็บทุกวันพฤหัส
ใบประมาณใดแม่ที่เขาเก็บขาย ประมาณส่ำใด เอ้า แม่ลอง
ส่ำนี้
นี่ โอ้ ส่ำนี้ก็ขายได้แล้ว
นี่ถือว่าใบใหญ่
เออ
ถ้าใบกลางก็ ใบกลางก็ ไอ้ พี่พี่ใบกลาง
อืม
นี่นี่นี่ใบกลางมันสิมีสองไซส์
อ๋อ อืม
อันนี้ไซส์กลาง อันนี้ไซส์ใหญ่
อืม
ไซส์ใหญ่
ก็สิราคาสูงขึ้นอีกถ้าใบใหญ่
อืม สิมีสองราคา
อ๋อ อืม ไคอยู่ซั้นน่ะ เอาเอาผู้ใดอยากสนใจก็เดี๋ยวสิ อ่า เบอร์โทรไว้ให้เด้อ อยากได้พันธุ์พลูอยากได้ วิธีการปลูกหรือสิมาเบิ่งอยู่สวนก็ได้ ไผมาซื้อเพิ่นก็สิแนะนำ บ่มีหม้องส่งขนมาขายอยู่นี่ รับบ่อั้น คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า แม่หวัดดีจ้า
จ้าหวัดดีจ้า
อืม จ้า